สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ Ideadee Variety ค่ะวันนี้นะคะน้ำมนต์จะพาคุณผู้ชมนะคะมาพูดคุยกับสาวสวยมากความสามารถอีกคนหนึ่งนะคะซึ่งอยู่ในแวดวงการท่องเที่ยวเขาจะเป็นใครมาพบกับเขาเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นใครมาจากไหนนะคะเชิญแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหลิน ปภัสว์ฤล สิริพัชรงค์กูรนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้นำเที่ยวค่ะ
เราก็มาเริ่มพูดคุยกับพี่หลินกันเลยนะคะเท่าที่ทราบมานะคะพี่หลิน
ค่ะ
ก่อนที่จะมาเป็นไกด์พี่หลินเป็นพริตตี้
ค่ะ
MC มาก่อน
อืม
อะไรเป็นจุดพลิกผันและจุดเริ่มต้นที่พี่หลินมาทำไกด์ได้ค่ะ
จริงๆก่อนที่จะมาทำไกด์ก็ทำมาหลายอาชีพอะนะคะ ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นพิธีกรตามช่องเคเบิลด้วย เป็นอาจารย์สอนพิเศษสอนนะคะ แล้วก็มาทำหัวหน้าทัวร์เนี่ย เริ่มมาจากตอนนั้นเราเป็นพิธีกรให้กับบริษัททัวร์บริษัทแห่งหนึ่งอะนะคะ แล้วเขาก็ เห็นว่าเราเนี่ยเป็นพิธีกรได้ น่าจะมาทำอาชีพไกด์ได้ เขาก็เลยชักชวน ตอนนั้นเรายังไม่สนใจ เพราะว่าเรายังรุ่งโรจน์ในสายอาชีพของเราอยู่นะ ต้องพูดอย่างนี้
ยังสนุกอยู่ตอนนั้น
ยังสนุกอยู่ใช่ ก็เลยส่งพี่สาวไปทำก่อนนะคะ พอพี่สาวไปทำเขาบอกเออมันดีนะ มันดีอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าถ้างั้นเราก็ลองมาทำสิอะไรเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจว่า ลองดูก็ได้อะไรเงี้ย ก็เลยมาเข้าอบรมคอร์สของทางบริษัทเขาค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้พี่หลินได้จบด้านการท่องเที่ยวโดยตรงมาหรือเปล่าคะถึงมาเป็นไกด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือปริญญาตรีของหลินใบแรกเนี่ยจะเป็นนิเทศศาสตร์สาขาโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะก็ไม่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะใบที่2จะเป็นเกี่ยวกับรัฐศาสตร์ที่มรามก็ไม่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอีกแต่ว่าจะมาได้ใบที่3ก็คือปริญญาโทที่มเกริกนะคะจะเป็นสาขาสื่อืสารท่องเที่ยวและบันเทิงอันนี้จะค่อนข้างเข้าใกล้กับสายอาชีพเรามากกว่าใช่ค่ะ
อืม อ ม อืมค่ะแล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคนที่สนใจอยากเป็นไกด์
ค่ะ
แล้วคือไม่ได้เรียนท่องเที่ยวมาเนี่ยพี่หลินมีวิธีแนะนำไหมคะว่าต้องไปเรียนเพิ่มเติมที่ไหนหรือไปฝึกอบรมอะไรยังไงที่ไหนอะค่ะ
คือจริงๆไกด์เนี่ยมันจะมี3 part หลักๆนะคะ part แรกคือ Inbound tour นะคะก็แล้วก็ outbound tour แล้วก็ domestic domestic ก็คือเหมือนไทยเที่ยวไทยเนาะ
อ
outbound ก็พาคนไทยเที่ยวนอก
ืม
inbound ก็คือพาฝรั่งเที่ยวไทย ถ้าเป็น inbound เนี่ยจำเป็นจะต้องมีบัตรไกด์ที่เรียกว่าเป็นบัตรเงินบัตรทองบัตรมัคคุเทศก์นะคะคุณต้องไปเข้าคอร์สอบรมแล้วก็
อืม
ทำการทดสอบถึงจะได้บัตรนี้มาส่วน outbound เนี่ยเขาจะมีการไปลงชื่อนะคะแล้วก็เข้าคอร์สอบรมตามองค์กรต่างๆที่เขาเปิดสอนเหมือนองค์กรของบริษัทพี่เนี่ยเขาเปิดสอนพี่ก็เข้าไปสมัครแล้วก็ไป
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ลงชื่อถึงจะได้บัตร outbound tour มา แล้วก็ส่วน domestic เนี่ยก็เหมือนกับ inbound ก็คือพาฝรั่งเที่ยวไทยแต่นี่เป็นคนไทยเที่ยวไทยเนาะเขาก็จะ
อื ม
มีบัตรของเขาเป็นบัตร domestic guide เหมือนกัน
ค่ะก็คือสามารถที่จะไปอบรมเพิ่มเติมได้ไปเรียนเสริมได้หรือถ้าคนสนใจจริงๆอาจจะแบบพี่หลินก็ได้ไปต่อเป็นปริญญาโทเนาะเหมือนเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เวลาที่พี่หลินนะคะไปเที่ยวแน่นอนแหละว่าพี่หลินก็เคยเป็นนักท่องเที่ยวมาก่อน
ค่ะ อืม
แล้วก็มาเป็นไกด์ความแตกต่างหรือความเหมือนกับการที่แบบเราเป็นนักท่องเที่ยวเองเนี่ยกับเรามาเป็นไกด์เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงอะไรยังไงคะ
ค่ะอืม ก็ต้องบอกว่าต่างเยอะนะเพราะว่าตอนเราเที่ยวเราก็ไม่คิดอะไรเนาะเหมือนเวลาเราไปก็มีคนพาไปเขาบอกให้กินก็กินเขาบอกให้เที่ยวก็เที่ยวถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเจอที่สวยก็ถ่ายรูปแต่เวลาเราเป็นไกด์เนี่ยเราต้องคิดแทนทุกอย่างนะคะรู้ว่าจะไปถึงร้านอาหารอีก15นาทีร้านอาหาร
อื ม อ๋อ
confirm แล้วหรือยังมีที่ทั้งหมดกี่ที่บางทีไปถึงแล้วร้านปิดยังไม่ก็มีเหมือนกันมันเกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้แต่ว่าน้อยมากถ้าหากว่าเรามีความรอบคอบแล้วก็เช็คก่อนในทุกๆครั้งอะนะคะ มันก็จะคิดมากกว่าคนที่เที่ยวคนทำงานอะเนาะมันก็จะคิดเยอะกว่าคนที่เที่ยวอยู่แล้วค่ะ
อืม ค่ะแล้วก็ในการทำงานเนี่ยค่ะตั้งแต่เป็นไกด์มาเนี่ยพี่หลินได้เจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรไหมแล้วพี่หลินมีวิธีการแก้มันยังไงแบบบางทีเราเจออุบิเหตุเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่เราแบบไม่ได้เตรียมการไว้ก่อนเลยแล้วไม่รู้ว่าจะรับมือยังไงอย่างเงี้ยพี่หลินเจอเหตุการณ์อะไรบ้างที่เป็นอุปสรรคแล้วก็มีวิธีการแก้ไขปัญหานั้นยังไงคะ
อืม ค่ะอืม ค่ะ อ่าปัญหาที่เจอส่วนใหญ่อะนะคะมันเจอบ่อยพอสมควรเนาะเพราะว่าทำอาชีพเนี้ยมันขึ้นอยู่กับ สถานที่ท่องเที่ยวที่จะเอื้ออำนวยกับเราไหม
อื
สถาน
ม
โปรแกรมนั้นเป็นยังไงแล้วก็เส้นทางในการท่องเที่ยวในแต่ละครั้งเนี่ยเราไม่ได้ออกไปแล้วเราเจอสิ่งทุกอย่างที่มันเหมือนเดิมเราไปเจอนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นเราไปเจอสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ซึ่งอยู่ดีๆอาจจะมีปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรหน้างานได้นะคะต้องดูว่าปัญหามันมาจากตรงไหนถ้าปัญหามันมาจากสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เช่นอยู่ดีหิมะถล่มรถต้องเปลี่ยนเส้นทางระยะทางเพิ่มขึ้นไปกินอาหารไม่ตรงเวลาเราก็ต้องแก้ไขสถานการณ์ไปแต่ถ้าหากว่าปัญหาเกิดจากคนก็คือตัวนักท่องเที่ยวเองนะ
อืม อ่า ค่ะ
ลูกค้าเราก็จะเจอหลายคน สมมติว่ากลุ่มหนึ่งจะมีทั้งหมด30คนนะคะต่อหนึ่งบัสอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็คน30คนก็จะมีนิสัยแตกต่างกันไปนะแล้วก็ทั้งปีเราก็จะวนไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อนข้างเจอคนเยอะพอสมควรเราจะค่อนข้างมีการ เหมือนฝึกทักษะในการรับมือกับคนอยู่แล้วนะคะว่าคนแบบนี้มาเราก็จะรับมือแบบไหนคนแบบนี้มาจะรับมือแบบไหนยกเว้นในกรณีที่เราเจอคนที่ มีความเข้าใจน้อยมากในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะอันนี้ก็จะจำเป็นจะต้อง อธิบายเยอะๆให้เขาเข้าใจนะคะ
เหมือนกับเราต้องให้ข้อมูลนักท่องเที่ยวเพิ่มเติมเพื่อที่จะแบบว่าลูกทัวร์เราจะได้ไม่ดื้อนะจะได้เข้าใจนะว่ากฎของแต่ละสถานที่อะไรยังไงต้องมีปัญหาอะไรอย่างนั้นด้วยไหม
ใช่ ใช่ มันเป็นรูปแบบการท่องเที่ยวแบบเป็นหมู่คณะบางคนเนี่ยไม่เข้าใจว่าเที่ยวเองกับเที่ยวแบบเป็นแพ็กเกจที่ซื้อมาในราคาแบบนี้เนี่ยต่างกันยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องอธิบายเขาเข้าใจว่ารูปแบบการท่องเที่ยวมีหลายแบบให้เขารับได้ในตรงนี้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะไม่ทราบว่าตอนตั้งแต่ตอนพี่หลินเริ่มเป็นไกด์จนถึงวันเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ระยะเวลานานเท่าไหร่แล้วคะ
5 ปีค่ะ
โอ้ 5 ปี
<laughs> รวมฝึกอบรมด้วยนะคะ
รวมฝึกอบรมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใน5ปีเนี้ยที่ทำให้พี่หลินอยู่ตรงนี้ได้พี่หลินคิดว่าอาชีพไกด์เนี่ยค่ะมีเสน่ห์ยังไงถึงจะทำให้ดึงดูดเราให้เราเนี่ย5ปีแล้วนะเราอยู่กับมันมานะ
อืม ค่ะ
อาชีพนี้มันมีเสน่ห์ยังไงอะคะพี่หลิน
อย่างแรกก็เป็นการเปิดโลกทัศน์ของเรานะคะจากปกติเนี่ยเราก็ทำงานในเมืองไทยเนาะแล้วเราก็ทำงานประจำของเราหรือว่างานฟรีแลนซ์ของเราไปแล้วก็กลับบ้านนอนไม่ได้คิดอะไรพอมาท่องเที่ยวเนี่ยมันเหมือนกับเปิดโลกทัศน์เราเห็นวัฒนธรรมที่แตกต่างเห็นคนเยอะแล้วก็มันฝึกตัวเองด้วยให้รับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้าต่างๆได้เยอะมากนะคะ มันทำให้เราได้ท่องเที่ยวได้เห็นโลกกว้างนะคะสิ่งที่เราติดใจในอาชีพเนี้ยก็คือการท่องเที่ยวยิ่งเราได้เห็นมากรู้มากเราก็ยิ่งเสริมสร้างประสบการณ์ของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือรายได้อันนี้ต้องบอกตรงๆนะว่ารายได้มันก็เป็นส่วนที่ดึงดูดพอสมควรนะคะ
อืม ค่ะ ได้ค่ะ ได้ ค่ะพี่หลินแล้วพี่หลินมีประเทศที่ชื่นชอบไหมแบบว่า พี่หลินไปเที่ยวที่นี่มานะที่นี่สวยจังเลยหรือแบบว่าเราชื่นชอบอย่างเงี้ยมีบ้างไหมอะคะ
ถ้าตอบแบบไกด์นะคะก็อย่าตอบว่าประเทศไหนสวยที่สุดให้ตอบว่าสวยทุกประเทศนะคะลูกค้าจะได้ไปตามเราทุกประเทศเลยแต่ถ้าประเทศไหนที่ดึงดูดเราแล้วก็
ค่ะ
เป็นสิ่งที่อยู่ในใจเรานะคะก็คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะเป็นประเทศแรกที่เราไปฝึกงานแล้วก็เป็นประเทศที่ไปกี่ครั้งก็ยังสวยจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะ อืมแล้วก็พี่หลินไปมาหลายๆที่แล้วทั้งสวิตเซอร์แลนด์เลยอะไรเอ่ยหลายๆที่
ค่ะ
มีประเทศไหนหรือแบบว่าแถบไหนโซนไหนที่พี่หลินอยากจะไปแต่ยังไม่มีโอกาสได้ไปฉันอยากจะไปเที่ยวตรงนี้อยากจะไปดูคนตรงนั้นอยากจะไปลงพื้นที่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะพี่หลิน
มีค่ะจริงๆอันนี้ก็ต้องถ้าเจ้านายดูอยู่กลับขอความกรุณาของเจ้านายด้วยนะคะ <laughs> ก็มีค่ะทางฝั่งของอเมริกาใต้อันนี้เนี่ยทางบริษัทมีโปรแกรมนะคะแต่ว่าตัวหลินเนี่ยไม่ได้วิ่งเส้นนั้นคือแต่ละคนก็จะมีเส้นทางรูทประจำของตัวเองเจ้านายจะส่งไปทั่วๆให้เราได้เห็นประเทศต่างๆแต่ว่าบางประเทศเนี่ยเขาก็ไม่ได้ส่งเราไปเนอะเขาจะมีเส้นทางประจำของคนนั้นๆอยู่นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะเป็นอเมริกาใต้นะคะเป็นพวกเปรูชิลีบราซิลพวกนี้ที่ยังไม่เคยไปอยากไปค่ะ
อืม ค่ะ แล้วในการทำงานเป็นไกด์เนี่ยค่ะพี่หลินพี่หลินคิดว่ามันมีความยากหรือความง่ายตรงไหนบ้าง
ค่ะ อืม
ค่ะ
ความยากคือเราต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมอะนะคะเพราะว่าบางครั้งเวลาที่เรารู้งานเนี่ยเราอาจจะรู้งานล่วงหน้าแค่1เดือนหรือว่า2อาทิตย์หรือ1อาทิตย์ล่วงหน้าเท่านั้นนะคะเราก็ต้องเตรียมความรู้ขั้นพื้นฐานของเราให้ดีที่สุดความรู้ขั้นพื้นฐานคือการเตรียมตัวเองในเรื่องของประวัติศาสตร์นะคะเราจะมีประวัติศาสตร์เนี่ยที่อยู่เป็นสมมติว่า 100% เท่านี้ประวัติศาสตร์จะอยู่เท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็เวลาอีก 50% เนี่ยเวลาไปประเทศไหนก็ใส่ข้อมูลของประเทศนั้นเข้ามานะคะสมมติว่าเราไปสวิตเราก็ ลบ 50% ข้างบนออกแล้วก็เอาสวิสเข้ามาใส่เราไปสแกนดิเนเวียนเราก็ลบ 50% ทั้งของสวิสออกแล้วก็เอาสแกนดิเนเวียนเข้ามาใส่แต่พื้นฐานทางประวัติศาสตร์จำเป็นจะต้องมีอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกตัวเองตลอดเวลาแล้วก็ตามพวกข้อมูลข่าวสารเพราะว่า ประเทศแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะมีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละวันนะคะถ้าหากว่าเราเป็นคนที่ตกยุคล้าหลังหรือว่าจำแต่ข้อมูลเก่าไม่อัปเดตไม่พัฒนาข้อมูลใหม่เราจะเป็นไกด์ที่ล้าหลังทันทีนะคะ
เพราะว่าอะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงตลอด
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยมีสื่อโซเชียลมีเดียเนาะลูกค้าบางคนเนี่ยอัปเดตข่าวมากกว่าเราอีกนะคะเราก็ต้องไม่ตกเทรนด์เราต้องไปตาม
ค่ะ
เทรนด์การท่องเที่ยวได้ด้วย
เหมือนกับว่าบางทีแบบว่ามีตรงนั้นมีปัญหาตรงนี้เราไม่รู้แต่ลูกค้ารู้อย่างเงี้ยก็ไม่ได้แล้วเหมือนกับเราก็จะแบบเหมือนไม่น่าเชื่อถือนะอะไรนะคือเราต้องรู้มากกว่าที่ลูกค้ารู้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราต้องเหมือนกับขวนขวายหาข้อมูลเพิ่มเติมตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ พี่หลินนะคะมีนิยามหรือคติประจำใจอะไรไหมคะเวลาในการประกอบอาชีพไกด์เนี่ยมีคติประจำใจอะไรไหมมีนิยามในการ
ค่ะ
ประกอบอาชีพนี้ยังไงคะ
ก็มีสิ่งที่บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะมันไม่ได้เป็นคำคล้องจองหรือว่าเป็นคำที่สวยงามแต่เป็นสิ่งที่บอกตัวเองตลอดเวลาคือ1คือใจเย็น2คืออดทนนะคะแล้วก็3คือเรียนรู้กับทุกสิ่งที่ได้รับโอกาสนะคะใจเย็นอดทนเรียนรู้กับทุกสิ่งที่รับโอกาสมันจะทำให้เราเป็น พนักงานที่มีคุณภาพเป็นไกด์ที่มีคุณภาพ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้พี่หลินนะคะช่วยฝากคำแนะนำหรือข้อคิดอะไรดีๆให้กับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ ว่าอยากเป็นไกด์ฉันอยากเป็นไกด์
ค่ะ
แต่ฉันไม่อย่างงู้นฉันไม่รู้อย่างนี้ พี่หลินมีคำแนะนำอะไรอยากจะฝากให้กับคุณผู้ชมบ้างคะ
ก็อย่างแรกนะคะเราอยากเป็นอะไรเราต้องเอาตัวเองไปศึกษาข้อมูลของอาชีพนั้นๆให้เยอะๆนะคะพอเรามีข้อมูลปุ๊บเนี่ยเราก็พยายามหาช่องทางที่จะเข้าไปอยู่ในตรงนั้นแล้วก็ฝึกตัวเองให้พร้อมเพราะว่าคนเก่งปัจจุบันมีเยอะมากคนเก่งเตรียมพร้อมตัวเองมาดีแต่หากว่าเราเตรียมพร้อมตัวเองมาไม่ดีเนี่ยเวลาที่เราไปสมัครงานเขาจะเลือกคนที่เก่งกว่าทันทีนะคะแล้วที่สำคัญก็คือโอกาสนะคะเก่งแต่ว่าไม่มีโอกาสก็ไม่ได้อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ต้องได้รับโอกาสที่ดีค่ะถ้าเรามีโอกาสที่ดีเราก็ต้องรักษาโอกาสนั้นไว้ให้ดีที่สุดนะคะเมื่อคุณได้รับโอกาสแล้วก็ต้องทำให้มันดีค่ะแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะคะที่สำคัญคือเรื่องของภาษา ยังไงก็ต้องฝึกตัวเองเอาไว้นะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องของประวัติศาสตร์ถ้าคุณเป็นคนที่เก็บข้อมูลต่างๆในแต่ละวันได้ดีแล้วก็ติดตามอัปเดตข่าวสาร แล้วก็อ่านหนังสือเป็นประจำจะทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองในสายอาชีพนี้นะคะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้ข้อคิดดีๆนะคะแล้วก็แนวทางในการ ใครอยากเป็นไกด์เนาะคำแนะนำดีๆจากพี่หลินแล้วนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หลินมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ Ideadee Variety EP หน้านะคะเราจะพาไปพูดคุยกับใครหรือจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะอย่าลืมติดตามชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้ำมนต์และก็พี่หลินต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการต่างๆของสถานีได้ที่ www.ideadee.tv ค่ะ ติดตามความเคลื่อนไหวและข่าวสารของสถานีได้ที่ Facebook Fanpage Ideadee TV และ YouTube Channel Ideadee TV ค่ะ